ก็คือเราเริ่มที่จะมาแก้ไขเรื่องปะปาเก่าแท่งก็คือเราทําปะปาเก่าแท่งโดยใช่นามจากของท้องริมของเราโดยยิงขึ้นหอําเป็นที่วัดแล้วก็ปล่อยลงมาให่สองจุมจนก็คือจุมจนขหนท้องริมกับจุมจนริมท่อจากนั้นเราก็ได้บริหารจัดการก็คือสภาพนามของเราตอนนั้นคือดินของเรามันเป็นดินสมองนามที่มันมีอยู่มันก็ เกิดการขุ่นนัวน้ำของเราที่ที่มีอยู่ก็คือมันมันมีสภาพน้ำที่ขุ่นมัวก็คืออ่ามันเป็นสภาพพื้นที่ดินสมองจากดินสมองก็จะทำให้น้ำของเรามีปัญหาอ่าไม่ใสเราก็ต้องมาใช้สารสมในการกรองคณะกรรมการหรือว่าคณะทำงานของเราในเวลาที่ทำงานนี่จะต้องใช้เวลาวิเคราะห์แล้วก็การทำงานอย่างอย่างรอบครอบก็คือ อย่างเช่นสารส้มมีอยู่ประมาณสักก้อนหนึ่งหนึ่งกิโลนี่เราจะรู้ว่าสารส้มก้อนหนึ่งจะต้องใช้ในการย่อยสลายประมาณกี่นาทีแล้วก็คณะกรรมการก็ต้องไปเติมสารส้สม,มอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราเติมพลาดปุ๊บน้ำคุณก็จะไลข้าบ้านเมื่อน้ำคุณไลข้าบ้านก็จะมีปัญหาชาวบ้านก็จะบ่นว่าเออทำไมคณะกรรมการบริหารทำไมต้องใหน้น้ำคุณ การที่แก้ไขปัญหาของเราก็คือต้องวิเคราะห์ข้อ,ขอมูลแล้วก็ต้องทําให้มันเห็นผลออกมาอย่างชัดเจนเราก็มาเริ่มสารวจโบรประดานในในหมู่บ้านของเราที่มีอยู่8บอ่อบก็เสียไปสะ4บอ่อบเหลืออยู่4บอ่อแล้วก็มาใช้งบประมาณของเอฟเอ็มเอลในตอนนั้นเราใช้งบประมาณของ FML ในการที่จะามาทําหอขึ้นในชุมชนของเราเพื่อที่จะลดปัญหาการใช้สารส่งเพราะว่าต้นทุนมันสูง แล้วก็เอางบประมาณตอนนี้มาขึ้นหออีกโดยการใช้น้ำจากประดานอยู่สองบ่ก่อนที่เราจะใช้เราก็คณะกรรมการของเราจะต้องพิสูจน์ก่อนว่าน้ำที่ที่มีเหลืออยู่ในบบ่ของเราน่ะมันจะใช้ได้ไหมก่อนที่จะให้คนอื่นมาช่วยเราก็ช่วยตัวเองก่อนอย่างเช่นเอาขวดเอ็มร้อยในปูกระป๋องแล้วก็หย่อนลงไปในในบ่เพื่อที่จะเอาน้ำขึ้นมาตรวจดูว่าน้ำในบ่ของเรามีลักษณะใสหรือว่าเป็นสนิม แล้วก็ความลึกของน้ามีอยู่กี่เมตรความลึกจากหน้ามาผิวดินของเราเนี่ยกี่เมตรแล้วก็ลึกลงไปด้านล่างอีกกี่เมตรแล้วก็ทําข้อมูลเหมือนทาวิจัยในชุมชนขณะทํางานของเราจะเป็นการทําวิจัยในชุมชนแล้วก็เมื่อฮอนนี่หรือว่าบอนนี่พอที่จะใช้ได้ปุ๊บแล้วก็มาประชุมประชาคมในชุมชนแล้วก็มามาขึ้นหอแล้วก็ส่งต่อให้กับคนในชุมชนปัญหาก็แก้ไปได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็ยังมีปัญหาอีกมากมายที่เกิดขึ้นในชุมชนอย่างเช่นชุมชนของเราเป็นชุมชนที่อาอชีพหลักคือการทํานาแต่ว่าเรานะ่ยคือทำนาปีเมื่อทำํำนาปีปุ๊บเมือ่อฝนทิ้งช่วงปัญหาก็คือเราไม่มีน้ำที่จะมาเติมหรือว่าเขาในนาของเราตายแลกเราก็ต้องเจอปัญหาอยู่เหมืนหอนเดิมเราก็ได้เดินออกสำรวจพื้นที่ในการที่จะพุดพลองสูงน้ำแล้วก็ซักแกลิง โอ้ยใช่เวลาเดินถึงสองปีสองปีเพื่อใน้ดเปนเดืนอนนี่เราก็จะเดินตั้งแต่หนาแล้งแล้วก็หนาฝนหนาฝนเดินดูวา่าสภาพหนาฝนมีน้ำไหลมาจากทั้งไหนสภาพหนาแล้งมีน้ำไหลมาจากทั้งไหนบ้างหรือว่ามีแหล่งกักเก็บน้ำไหมทําไมถึงหนาแล้งมันมีแหล่งกักเก็บน้ำทั้งที่หนาฝนมีน้ำเราก็มาวิเคราะห์แล้วก็หาคนที่มีส่วนร่วมในการบริจาคพื้นที่ในการาคุ้มซากแมป์ลงแล้วก็คุ้มครองตรงน้นร่วมกัน หลังจากที่ชาวบ้านเริ่มเริ่มให้ความสําคัญเรื่องน้ำแล้วเนาะเริ่มเรกเราก็เริ่มที่จะพึ่งพาตัวเองก่อนก็คือคุดร่องระบายเล็กๆในหมู่บ้านก่อนอะไเพื่อที่จะเอาน้ำไปกักเก็บไปที่ซัอ,อ,อย่างซระนี่ก็บริจาคบริจาคจากคนในชุมชนก่อนเราก็เริ่มที่จะกระจายแนวคิดว่าเออใครจะคนบริจาคพื้นที่คนที่มีนาน้อย ถามว่าอยากบริจาคไหมก็ไม่มอยากบริจาคคนที่มีหน้าลุ่มกลัวที่มีน้าอุดมสมบูรณ์ถามว่าอยากบริจาคไหมอีกก็ไม่อยากบริจาคถ้าเว้นคืนถามว่าเราจะแปอาเงินที่ไหนมาเว้นคืน ราก็เลยต้องมาหาแนวทางออกร่วมกันดังเช่นเอาคนที่มีนาเยอะกลัวให้ว่างดินเยอะคนที่มีนาน้อยก็ให้ว่างดินน้อยทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดผมเห็นว่าที่มันกันดานปีนะั้นมันคนมันอดมันยาก,ก็เลยมีเองมีทีเลยลองลองทำดูมันจิตพอสายน้ำได้ไหมจะละที่ดินประมาณไร่กลัวๆให้เป็นของรัฐของส่วนส่วนร่วม ต้องลองให้เขาคุดเขาอายดูก่อนเออคือว่ามันก็มีสักแกมลิงเพิ่มขึ้นมีคลองส่งนามเพิ่มขึ้นออคลองของเราตอนนี้มันมันเริ่มขยายไปไปเยอะมากมันมีคลอง80ดริัสาเฟที่หนึ่งมีคลองแปดซิัสาเฟที่สองมีสักแกมลิงรอบแรกก็คือสิบสี่ไร่รอบต่อมาอีกสิบห้าไร่ คือคือการทำงานของเราเราจะทำงานแล้วเราจะมาสรุปเราคุ้คลองไปสิ่ภาษาไปเนี่ยพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์น่ะจำนวนกี่ไร่รอบแรกเออสามพันกว่าไร่นะพอนี้ปุ๊บเราก็เริ่มมาสรุปว่าไอ้ไอ้ส่วนที่ท,ที่ที่มันยังยังเจอปัญหาอยู่มันยังมีพื้นที่อีกจำนวนอีกกี่ไร่พอขยายผลไปตรงนั้นนัยปุ๊บเราก็ต้องไปหาคนตรงนั้นอีกวเออยินดีที่จะคุดซ่าแกมลิงไหมยินดีที่คุณจะมีส่วนร่วมไหม คือคอการทํางานของเราค่อยๆที่จะขยายผลค่อยๆที่จะขยายผลออกไปเพื่อใหอ้การบริหารจัดก,การน้ำในคือถึงพี่น้องทุกคนแก้ปัญหาน้ำท่วมได้แก้ปัญหาภัยแล้งได้เกิดความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนลูกหลานที่ไปทํางานต่างถิ่นก็สามารถลับคืนมาในชุมชนให้คนในชุมชนของเรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ครับมานี่เพราะว่าคือได้ทําคุดเหมืองคุดได้ผลประสบผลสำเร็จเลวนะครับก็คือชีวิตก็เปลี่ยนแปลงไปแนวทางที่ดีอย่างมากๆเลยคืนตามต่อเน,นื่องเลยครับไม่แต่ไม่ใช่แต่ผมคนเดียวนะครับในหมู่บ้านในทางทางหมู่บ้านเลยครับแต่ก่อนทําพืชชนิดเดียวคือปลูกข้าวเนาะครับเปลี่ยนมาปลูกพักเป็นปลูกพักหลังจากปลูกพักก็ปลูกพืชยืนต้นครับ มันก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลยเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างได้ชัดเลยครับภูมิใจคับกับทุกคนที่มีจิตใจที่ไม่เห็นแก่ตัวมีความเอื้อเฟื้อ แล้วก็มีความรู้รักสามัคคีมีการแบ่งปันกันมีการอยู่ยังมีความสุขมองภาพไปข้างหนา้ายังคือไม่ได้มองว่าทำม,มันนี่แล้วอยู่แค่นี้คือมองไปถึงว่ารุ่นลูกรุ่นหลานถ้าเกิดว่าเราทําไว้แล้วเขาจะมีความสุขขนาดไหนเราตายไปแล้วก็ยังส่งผลให้กับลูกหลานของเราได้คือทุกคนภูมิใจมากภูมิใจกับคนในชุมชนของเรามีการเสียสละ